สวัสดีครับ พบกับช่องส่องพระในบ้านนะครับ วันนี้ชมเหรียญหลวงพ่อจวนนะครับ วัดหนองสุ่ม จังหวัดสิงห์บุรีนะครับ เหรียญนี้ออกในงานผูกพัทธสีมาวัดยางนะครับ จังหวัดสิงห์บุรีเมื่อปี 2517ก็จวนนะครับ ไม่ต้องอธิบายกันมากนะครับ เป็นที่ รู้จักกันดี วัดหนองสุ่มนะครับ พิเศษนะครับเนื้อที่สร้างนะครับเป็นเนื้อขาปิ่นโตนะครับ น้ำหนักเบานะครับ เบามาก ขาปิ่นโตสมัยก่อนนะครับ เบาๆจะเป็นอลูมิเนียมนะครับ ก็เป็นเหรียญทรงแปดเหลี่ยม สภาพใช้นะครับ ปี 2517 นะครับ ด้านหลังครับ ถุงเงินถุงทอง ผูกพัทธสีมาวัดยางสิงห์บุรีนะครับ 2517 สภาพใช้ก็จะมีเลือนๆไปครับ มีหูเหรียญนะครับ พอสวยนะพอสวย คลาสสิกทีเดียว เหรียญทรงแปดเหลี่ยม หลวงพ่อก็หันขวานะครับ ขาปิ่นโตนะครับ ผูกพัทธสีมาวัดยางนะครับ จังหวัดสิงห์บุรี 2517 นะครับ ก็เป็นพระดีปีลึกนะครับ อีกรุ่นหนึ่ง ไม่น่าพลาดทีเดียวนะครับ มีโอกาสพบเจอก็ต้องเก็บนะครับ เหรียญหลวงพ่อจวนวัดหนองสุ่มนะ ปี 2517 นะครับ ผ่านมาก็หลายสิบปี สวยๆนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้ครับ สวัสดีครับ